ท่านผู้ชมที่กำลังเบื่ออยู่ตอนนี้ รู้สึกอยากไปติดป่าไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกอยากไปติดป่า เราขอแนะนำเกม Sons of the Forest เฮ้ย โอ้เฮีย โอ้ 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 กระเป๋า เฮีย Open Adjusted only โอ้นี่กูอยู่ไหนเนี่ย พระอาทิตย์
มีคนรอดอย่างงั้นเหรอ
เฮ้ยเฮียนั่นใครอะ
นายตอนนั้นน่ะ
มึงเป็นใคร
โอ้มีคนนอนเจ็บอยู่ นายเห็นคนเจ็บไหมอ่ะ
ต้องไปช่วยเขาสิ
เมื่อกี้ฉันคิดว่านายตายไปแล้วฉันเห็นนายนอนอยู่อ่ะ
อ๋อเปล่าแค่ตรงน้ำ
นายดึงเขาโอ้
ดึงเลยดึงเอ้ยเพื่อน ฮัลโหล เฮ้ยเพื่อน
นายชื่ออะไรอ่ะ
เช็คเช็ค เควิน เขาชื่อเควิน
เฮ้อ
เฮีย
แต่มีผู้รอดชีวิตสองคน ฉันเดินอยู่ในป่านี้มา ประมาณ1 นาทีได้แล้วอ่ะฉันคิดว่าไม่มีใครรอดจากเครื่องบินตกทั้งนั้นน่ะ
เหรอ จริงเหรอ แม่งเลย
เออ
เออ follow กู <laughs> โอเค
มีคนโดนแขวนไปด้วย
ไหนวะ
ทำไมฉันถึงไม่โดนแขวนกันนะ
อยากโดนแขวนไหม <laughs> เดี๋ยวช่วย
<laughs> นก
เฮ้ยนก แม่งทะเล
เฮ้ย อย่าลืมเก็บของนะนายจ๋า
ไหนไหน โอ้โห ได้ยามา
โอ้โหเปิด item ได้ด้วยการกดไอ
ไหนวะ อ๋อนี่ โอเค
อืม มีอะไรบ้างเนี่ย GPS สมุด
เนี่ย
guiding ไฟไม้ขีดเอ้ยไฟแช็ก แล้วก็ขวาน เฮ้ยนก
เชี่ย จะฆ่าแต่นกอย่างเดียวเลยเหรอ
เราได้เนื้อแล้ว
อ๋อ เออ
กลางป่าอย่างเงี้ยต้องหาอาหารเป็นอย่างแรกกับน้ำยังไงล่ะ
สิ่งแรกที่เราควรทำคือบ้านนะ
ทำไมเราต้องทำบ้านด้วยเนี่ยเครื่องบินเราตกนะ เรายังไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ที่นี่อุ้ยแมงมุม
<laughs> นั่นไงมีแล้ว <laughs> ปัจจัยของการอยู่ป่าคือที่อยู่
ที่อยู่อาศัยเครื่องนึ่งห่ม
เออ อือฮึ
เหมือนกระเป๋าฉันจะเต็มอ่ะเวน
เออ <laughs> เดี๋ยวใช้เควินก่อน โอเค ไปตัดไม้
<laughs> โอ้ยนานกว่าสองอีกมั้งเกมเนี้ย
เหรอ เดี๋ยวก็จะมีอัปเดตได้อีก3 วันใช่ไหม
ใช่ มันยังจะมีอีกเหรอ
ตัดไม้ก่อนไป
ฉันได้ สิ่งที่จำเป็นแล้ว
อะไร
เออ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไรหรอก
<laughs> สรุปมันจำเป็นไหมเนี่ย
<chuckles> เนี่ยเอามา อืมฉันได้หอกหัก
เฮ้ยเพื่อน เอ๊ะ
อะไร <chuckles> อะไรล่ะ
เอ๊ะมันโยนยังไงวะ
กดจีไง
อืม
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่น่า
กูจะตายเอาเออ
โอเค
เฮ้ย
หืม
เอ้า
อะไร
ยาที่ฉันเก็บมันหายไปไหนหมดวะ
หายไปแล้ว เออ เราไปสร้างบ้านก่อนเดี๋ยว
เอ้า ไอ้ยาหายจริงอะเนี่ย
<laughs>
ไม่ดีเลยวะ อย่างงี้ไม่ดีแล้ววะ
สิง เออ สร้างบ้านก่อน
โอ้ย ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำมีด้วยเหรอครับพี่
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ ว่าไงดีวะ
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเด็กเชี่ยตกใจ
เชี่ยตก ตกใจฟ้าผ่า
กูตกใจมึงโยนไม้ใส่
<chuckles>
อืม อ๋อนี่มันบ้านต้นไม้ฉันตื่น
เราต้องสร้างบ้านกลางป่าหรือเปล่าหรือว่าจะสร้างบ้านนอกบ้านเนี่ยเอ้ยนอกบ้านเนี่ยนอกป่า
สร้าง สร้างไอ้นี่แหละ สร้างตรงทะเลนั่นแหละ เอ้านี่ได้บ้านต้นไม้อีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อนี่มันเขียนอยู่
ทะเลสีดำ
อืม มีทะเลสีฟ้าไหมโอเคทะเลมันก็สีฟ้าอยู่แล้วนี่
คนดูทะเลดู นี่มันทะเลสีอะไรเนี่ย
สีเทาครับ เอ๊ะแค่จะสร้างบ้านทำไมมันยากจัง
<chuckles>
<laughs> โอเค
เฮ้ย แล้วยาผมก็คือหายไปเลย
อืม
เกมอัพมาดี เกมอัพมา ดี ไม่มีบั๊กเลยแม้แต่นิดเดียว
โอเค
นี่เราอยู่ได้แล้วเนี่ย บ้านแบบว่าสี่บล็อกอะ
อ่าฮะ เจ็ตสติ๊กไม้ยาวคือไม้ขนาดใหญ่คือโลงใช่ไหม
ล็อกล็อก
ล็อก อ่า
นี่แล้วจะแปะครับขึ้นมาด้วยว่า
ดอก ดอกเทียม
สำหรับเด็กที่ไม่รู้นะครับเราจะแปะไม้แปะไม่ใช่แปะไม้เขียน คนป่ายังไม่มา
แน่นอนในเพิ่งวันแรก น่าจะ
แล้วเรจิน่าจะมาตอนไหน
ฮะ
เอ้ยเรจิน่า
น่าจะอีกสักพัก
เอ้ยน้อง ชื่อเรจิน่าหรืออะไรนะ
ไม่รู้จำไม่ได้ตอนอยู่บนเครื่องบินก็ลืมดู
ติดมาจากมอนฮันนะเนี่ยไอ้ <chuckles> เรจิน่าเนี่ย
<laughs> เหล็กกินหน้า ระวังเขาไอ้นั่นได้นะยิงน้ำแข็งนะ
<chuckles>
ฆ่านก
แต่ในเกมนี้ยิงน้ำแข็งมานะ
ไอ้นกเชี่ยไล่ฆ่านกไม่ได้เป็นวะ
เฉาะต้นไม้ว่ะ อุ้ยเควิน
กูใช้งานเควินเองแล้วไปเอาปืนไหม
โอ้โห เอาปืนอยู่ไหนตามลูกศรนะนะ
ไอ้ตรงเรือ
มันอยู่ฝั่งนู้นเลยหรือเปล่าเนี่ยเราเกิดฝั่งไหนกัน
แผนที่แป๊บ มันโยนไปได้เลยนึกว่าจะเอามาวาง
เออ <chuckles> มันทำรถได้ยังนะรถเข็นนะรถเข็นไม้อะ
เออ รถเข็นของดีเลยนั่นน่ะ สมุด
แม็กระวังหัว
นะ
ระวังซ้าย <chuckles>
เก็บไปละ
เฮ้ยเก็บสิ เป็นเช้าที่ฝนตกนะครับ
อืม
เช้าที่แจ่มใส
บอก บอกว่าวันนี้จะเรื่องร้ายๆ เหี้ย ชีวิตจริงนี่มึงโยนทับคนตายไปแล้วเลย
<chuckles> เวรอย่าพูดอย่างนี้ <chuckles> ชีวิตจริงโยนไม่ได้หนัก โยนแบบบลูทูธด้วยนะประเด็นอะลูกนัดแรกอะเอ้ยนัดแรก
เหี้ยนะ
ตรงนี้ไม้หรือกระสุน จริงๆก็โยนไม่ได้นะ
สวย เก็บขนนก แล่นก
โอ้ สมุด Guiding
ฮะ มีสมุดไกดิ้งอ๋อ ไก่ย่าง เจมมึงมาดูไก่ย่างดิ
เฮ้ย
เป็นนกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรได้เยอะแยะเลยเนี่ยอัปเดตมาแล้วอะ
อ่า
เกมเปิดตัวมาหนักขนาดนี้ถ้าไม่มีที่อัปเดตก็คือแบบ
อืม ด่าพ่อไปแล้ว
อืม เฮ้ย
อุ้ย นี่อ๋อนี่ไว้ใส่ซุมมา
เอ่อ เควิน
โอเควินดูมันยก
เอาล็อกเนี่ยไปใส่ไว้ใน ไอ้นั่น
ไอ้นั่นคืออะไรครับ
เฮ้ยคุยกับฉันน่ะหันมาทางนี้ดิวะ นายจะหันไปหาใคร
<laughs> AI เหมือนเดิมเก็บหินแป๊บ
ถ้าจำไม่ผิดโอ้โหแม็ก ถ้าเราจะไปเอาปืนเราต้องวิ่งตรงไปทางทิศตะวันเอ้ยไม่ใช่ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ
มันจะมีปืนอีกปืนหนึ่งเนี่ยที่อยู่กลางทะเลอ่ะ
ไม่ใช่ดิตะวันตกเฉียงเหนือ
ปืนพก อืม
ไปทางนู้นนะก็คือทางที่มองไป
อ่า แต่ปืนพกถ้าจะไปเอาก็ไปเอาได้นะอยู่ทางเหนือนี่
ปืนพกไม่ค่อยดีอะลูกซองดีสุดละ
เฮ้ยเอามาป้องกันไว้ก่อน
ประดับบารมี กรุณามาตัดไม้ช่วยกันหน่อยครับ
อืม
อืมใช้แรงงานพวกกูจังเลยเนาะ
กำลังหากิ่งไม้อยู่
กรุณาหักด้วยครับต้นไม้ต้นเนี้ย ตัดนานไปแล้ว โอ้โฮ
เพราะจริงอยากซื้ออาร์คมาเล่นน่ะแต่การ์ดจอไม่สูงสูงไม่พอ เศร้าเลย กราฟิกอะไรมันก็ดูดีนะ เซ็ง
มีเกมเล่นทุกวันนี้ก็ดีแล้วเนี่ย
<laughs>
เอาอะไรมาก
อืม มึงแน่ใจว่ามึงบอกเควินให้เอาไม้ไปไว้นู่นโอเคมันเอาไปไว้แหละ
ใช่ไง เฮ้ย
เอ๊ะไอ้ภาคนี้มอนมันยังแพ้น้ำอยู่ไหม
ไม่รู้ มอนเหรอวะ
<laughs> เรียกว่ามอนเลย <laughs> คนปะ
ในเมื่อเรายังทำกองไฟไม่ได้ทำอันนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
ดูโคตรยากเลย motion blur เปล่าเนี่ย
น่าจะ มันคืออะไร
เนื้อตากแห้ง
พอดีเลยมีเนื้ออยู่พอดี
นะตากไว้กันแล้วไม่เน่าด้วยนะ หรือว่าเน่าวะไม่รู้อะจำไม่ได้
ไม่รู้ แต่กูว่าคงตากไม่ได้หรอกเนาะฝนตกแบบนี้
เออ ไม่มีกระดองเต่าวะเวรเอ้ย
<laughs> เออเนาะ แพทหน้าไม่รู้จะอัพอะไรบ้าง
นี่ไง
หืมอะไร เอา
รถเข็น
อะมาแล้ว
มีไม้มีกิ่งไม้ปะมีกิ่งไม้ปะเนี่ย
มี กำลังไปเอา
ไซส์สามไซส์33อันอะไซส์ <chuckles> ภาษาไทยวันละคำนะครับขอเสนอคำว่าไซส์
พวกวัวตกภาษาไทย <laughs> แต่ว่าถ้
ตรงเนี้ย มันน่าจะขึ้นใน map แล้วปะ
ำใช่ขึ้นแล้ว
ถางหญ้าดิแม่งมืดชิบหายเลยแต่มีตัวเหี้ยอะไรพุ่งมาเดี๋ยวไอ้ดำโผล่มาอีก
เฮ้ยน่าจะไม่โผล่มาแล้วมั้ง
แม่งน่ากลัวชิบหายตัวเหี้ยนั่นน่ะ
<laughs>
โผล่มาแบบ ตุ้งแช่จัดอะ
อืม เฮ้ยมีหัวกะโหลกเก็บ โอ้พระอาทิตย์
มึงจะตกขนาดไหนครับฝนเนี่ย มึงตกตั้งแต่กูแบบ
<laughs> ย้ายเข้ามาบนเกาะ
เอาทั้งซี่เลยบ่
รู้ไหมสิ่งแรกที่เราเจอถ้ำควรทำยังไง
ทำไม
ปิดมันไง
ปิดทำไมวะ
<laughs> ไม่ให้มันออกอะ
มันออกมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอภาคเนี้ย
มอน มันน่าจะเกิดตังนี้เนี่ย
นี่เล่น Minecraft เนี่ย เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยโอ้
<laughs> โอ้ยเชี่ยเด็กเวร
ไอ้สัส แล้วมายืนขวาง
ต่อยกูเลย
เฮ้ยแล้วสร้างได้ยังเนี่ยไอ้ประตูรถนั่นอะ
ฮะ มันเหมือนต้อง
รถอะสร้างได้ยัง
การไม้ท่อนใหญ่กว่านี้ ที่กูมีแค่สติ๊กอะ
ก็มันให้ใช้สติ๊กไง
เหรอเมื่อกี้กดแล้วมันไม่ขึ้น
เออ กด E
อ๋อ
มากดใหม่มึงมากดใหม่ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้ว
อะไรวะ ทิ้งไงน่ะ G
มึงมากดใหม่เร็วๆจะได้มีรถใช้
มาแล้วมาแล้ว เอ มันไม่ขึ้นอ่ะอ๋อนี่ เนี่ยได้กดไปแล้วแค่อันเดียว หายไปเลย
สัตว์ในมึงบอกมีเยอะไอ้เหี้ย
ก็คือตอนแรกกูเก็บมาเยอะอ้าวไม่หายไปหมดแล้ว
ไอ้สัตว์
อ๋อหายไปตอนสร้างกันนั่นไง
เฮ้ยเว้ยเอ้ยแล้วบอกมีเยอะนะประเด็นอะ
อืม ลืมไปว่าใช้ไปแล้ว
เชี่ยฝนหยุดตกแต่ว่าเสียงยังอยู่อ่ะโคตรตึงอ่ะ
เริ่มหยุดแล้วเนี่ย ใช่ฝนเสียงหยุดแล้ว เช้าที่สดใสรอเราอยู่
ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่ก็จะมี
อืม เก็บไม้
อืมอืมฟันให้หมดเลยเนี่ย
อืม
ภารกิจของเราคือช่วยเหลือ บุคคลสามคนใช่ปะ
ใช่ แต่ตอนนี้ภารกิจเราคือตัดไม้ทำลายป่า
ซอยจุคนป่าปะเนี่ย
ใช่ เราจะมาทำซอยจุคนป่ากัน
ยำหม่ำเลยอะหม่ำ
จากเมื่อปี 2012 เป็นเกมที่ต้องหนีคนป่า ตอนนี้กลายเป็นเกมที่ต้องเอาคนป่ามาทำซอยจุ ใส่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  อันนี้เจ็ด
เก็บอยู่จ้า
อืม มันจะค่ำเลยปะ
กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสามละ
เออ
เอ้ย4 โมงหรือบ่ายสามวะบ่ายสามบ่ายสาม
วะ
อืม
ใช่
เฮ้ยเควินวิ่งทำไม
นะ
มีอะไรเควิน ครับ very good ก็ very good ไปบ่แม็กไป let's go
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนเลือดกูเหลือนิดเดียว
let's go วิ่งเพื่อน หลักเรือนมาเพื่อน ดิบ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 แม็กดิบ เอามาใส่ในนี้นะตัดเสร็จแล้วอะ
อะไรอ๋อไม้
มันใส่ได้กี่อันวะ
ไม่หรอก ไม้ล้ม
ไม่กอดผมไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนเลยครับพี่มันคืออะไรเหรอครับพี่
มันคือต้นโอ๊ก
ใช่เหรอโอ๊กเหรอ
ไม่รู้ น่าจะ เอ๊ะมันมีมอนตัวใหญ่เข้ามาอีกอะ แบบตัวอ้วนเหมือนภาคแรกอะ
มีแล้วมีนานแล้ว
เหรอ
ตอนเล่นกับพี่วาตอนนั้นก็คือชิบหายอ่ะ ตอนที่แบบบางคนยังไม่ได้แรมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยต่อยกูเลยไหม
น้อยใจไงไม่เล่นเกมไง
ต่อยกูเลยไหม
<laughs> ตอนนั้นน้อยใจไงไปไหนไม่ <laughs> อยู่แต่บ้าน
อืม แม่ง
เชียร์แม็ก
อ่า
ไปแล้ววะ เฮ้ย
อ่าดันเข้า
เควินสบายเนาะเพื่อน เชียร์ยกล้อ นี่มัน ดอมนี่หว่า
โดเลโต้ อืม เหมือนบ้านก็เสร็จแล้ว เอาเชี่ยอะไรนั่น
อ่าทำบ้านไปนะเดี๋ยวขอทำอันนี้กัน
อ่า เอ๊ะนี่ถ้าเราตัดต้นไม้เยอะๆนี่มันจะมีเทพแห่งป่ามาลงโทษเราไหม
เอ๊ะคนละเกมเปล่า
เย่ เปิด
โอ้นิดเดียวก็ยังดีวะ
เออไหนว่าเบอร์รี่เอาอยู่นี่
โอ้ยแย่
เอ้ย
กินแค่นี้อยากกินนะ ชิบหายเหอะ
เชี่ย
คืนแรกครับคืนแรกก็ตึงกันเลยทีเดียวเชียว
อืม อุ๊ฟ อ้าวมีไม้อยู่แถวนี้ด้วยว่ะ แล้วก็ลืมเอารถมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยหักลงไป
แม่งเควินแม่งก็นั่งเฉยๆนะกูบอกให้เอามา
บอกให้มันไปเอานู่นเอานี่แล้วมันน่าจะบั๊กอยู่ไม่ก็มันหรือไม่มันก็เหนื่อยมาก แบบพวกมึงใช้กูดีนักมึงทำเองเลย
กูจำไม่ได้ว่ากูใช้งานหนักขนาดนั้นนะกูจำได้ว่าแค่ให้ไปเอาไม้มา
เชี่ยแบบ
เอาไม้มาอย่างเดียว
ลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ค้างนะเว้ยกูตั้งเต็นท์เท่านั้นแหละ อืม
เอาเพื่อน <laughs> มันยืนหัน
กูมาสำรวจอยู่
มันยืนหันมามองกูแล้วก็ <laughs> ไม่มีอะไรให้ทำ
แม็กจะตายน้ำจริงนะเว้ย
อย่างน้อยเลือดกูยังเต็มอยู่อะ ลองหาเบอร์รี่ประทังไปก่อนนะ
อืมอืม เนี่ยเสียงตัวละครกูแบบ
เหนื่อยมาก
หอบอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋าที่กูยังไม่ได้เปิด
อืม
ขอให้มีน้ำ
ไม่มี
กระสุนลูกซอง
มันไม่มีเพื่อน
แม่งเลย
เปิดแล้วตรงนั้นน่ะมันคือกระสุนเพื่อน วิ่งไปทางนั้นน่ะเออมึงวิ่งไปทางนั้นน่ะมึงจะได้น้ำเว้ย
อะไร
อืม
เป็นน้ำกระป๋อง
มันจะต้องกินตรงลำธารแต่ไม่สะอาดนะ
อ๋อโอเค
อย่างน้อยก็มีน้ำให้กินอ่ะ
มันไม่ใช่กินเฮล <laughs> ไอ้นั่นกินแล้วติดโรค ซัดหินไปแล้ว
เอ๊ะเควินไปไหนวะ
ไม่รู้ ก็อยู่นู่นอ่ะ
ก็นั่นแหละมันไปทำอะไร
ไม่รู้ สงสัยน้อยใจ
แล้วมันยังไม่เอาของมาให้เลย
หรือว่า
ฟันนกกลางอากาศ
ทำไมไม่เหลาไม้แล้วแทงล่ะ
เฮ้ย อี
เอ๊ะ
โดดฟันนะเข้าใจปะ
ลำธารอยู่ไหนเอ่ย
วิ่งไปวิ่งตรงไป เฮ้ยอี เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบนะ
เชีย
น้องๆหนูๆเดี๋ยวช่วงฆ่านกนี้ตัดทิ้งดีกว่า
เชีย แม่ง โอ้นี่สินะน้ำแต่รู้สึกเหมือนเที่ยงใช่ไหมเนี่ยไอตอนนี้มันยังเที่ยงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เชียนี่น้ำทะเล
โอ้มึงดูแดดหน่อยเฮียเหมือนชีวิตจริงเลยเฮียร้อนชิบหาย
กูทั้งร้อนในเกมแล้วก็ร้อนในชีวิตจริง
เปิดพัดลมอัดเลย เควิน
เอ๊ะไหนอ๋อนี่ไงน้ำ
มึงไปเอาไม้ให้กูหรือยัง
โอ้ วัดกินแล้วกูกระตุก
เอากูไม่กระตุกตอนกินนะกระตุกตอนวางเต็นท์แล้วแม่งก็กระตุกยาวเลย
ไม่ เอ้ยไม่ใช่กระตุกแบบนั้นกูหมายถึงกระตุกแล้วกินแล้วร้องอ่ะ
อ๋อกูก็เป็น
โอ้น้ำเป็นพิษ
เควินครับ เควินครับ กูบอกให้มึงไปเอาไม้ครับกูสั่งมันปุ๊บมันนั่งอยู่บ้านเลยโอเคมึงไม่ไปไม่ไปเหี้ยจัดการเอง
AID
เบักไอ้เหี้ยไอ้บัก เหี้ยจัดอะ แล้วบอกอัปเกรดมาแล้วอัปเดตมาแล้วนี่แม่งเกมกี่เดือนแล้วเนี่ย
อืม แต่แปลกดิยังไม่เจอคนป่าเลย
มึงอย่าให้มันแปลกมากเลยเดี๋ยวมันก็มา เฮ้ย สภาพอากาศเกมนี้แม่งแปรปรวนเนาะ
อืม
มึงจะสว่างก็สว่างจะมืดก็มืด